ช่วงที่2นะครับของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับทางธนาคารออมสินเขามอบความพิเศษนะครับเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนฉุกเฉินกับสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินจากทางธนาคารออมสินนะครับบ้านไม่ต้องขายนะไม่ต้องย้ายออกนะครับแถมบ้านยังอยู่ครบกับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.59% ต่อปีสำหรับ 6 เดือนแรกนะครับวงเงินกู้สูงสุด 10 ล้านบาทนะครับนอกเหนือจากนี้เขาสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์สูงสุด 5,000 บาทสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ 3 ล้านบาทขึ้นไปนะครับสมัครเลยครับที่ทางธนาคารออมสิน ข้อมูลเพิ่มเติมนะก็ดูที่เว็บไซต์ www.gsb.or.th แล้วก็ GSB Contact Center 1115 นะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 สิงหาคมนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับเขาจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ Happy 33rd MRTA Anniversary Run นะครับซึ่งเป็นโอกาสพิเศษครบรอบ 33 ปีวันคล้ายวันก่อตั้งรฟม.นะครับจัดใต้แนวคิดนะวิ่ง 33 ปีรฟม. 3+3 ระยะทาง 6 กิโลเมตรนะฮะโดยกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคมนะครับที่อาคาร 1 รฟม.ท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถสมัคร แล้วก็ติดตามรายละเอียดนะการรับสมัครและกิจกรรมต่างๆนะผ่านทาง Facebook นะครับ Happy 33rd นะครับ MRTA Anniversary Run นะครับโดยมีค่าใช้จ่ายในการสมัคร 533 บาทต่อท่านนะครับเปิดรับสมัครออนไลน์ ตั้งแต่วันนี้นะจนถึง 20 มิถุนายน 2568 นะครับถึงวันอาทิตย์นี้นะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 02 716 4000 นะครับต่อ 1362 แล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งที่เป็นเบอร์ต่อนะครับ 2745 นะครับอ่ะก็ ร่วมกันนะใครที่ชอบวิ่งนะนักวิ่งบ้านเราเยอะนะครับก็ไปร่วมในกิจกรรมดังกล่าวได้นะครับส่วนคำถามวันนี้นะครับทางธนาคารออมสินเขามอบความพิเศษเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนฉุกเฉินกับสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินโดยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์สูงสุดเท่าไหร่นะครับไปร่วมตอบคำถามกันนะวันนี้มอบเป็นกระเป๋า ใส่ของนะเป็นใส่ของอเนกประสงค์นะครับจากทางการท่าเรือแห่งประเทศไทยจำนวน1รางวัลนะครับช่วงที่2นะช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับเดี๋ยวจะคุยกับ คุณหมอเฉวตสรรนามวาทนะครับผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพของสสส.นะเห็นบอกว่าจะปั้นเยาวชนให้เป็น Gen H Gen H นี่คืออะไรไม่เคยได้ยินนะเคยได้ยินแต่ Gen Z Gen Y Gen X นะอันนี้จะทำหน้าที่อย่างไรนะครับตอนนี้คุณหมออยู่กับผมแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพงศ์สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผมเดี๋ยวผมถามก่อนว่าเอ๊ะผมเคยได้ยินแต่ Gen X Gen Y Gen Z Baby Boom นี่เรามี Gen H ด้วยเหรอมีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
<laughs> คือจริงๆก็เป็นวิธีการเรียกชื่อเนาะมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของ กลุ่มอายุหรือว่าคนเกิดปีไหนถึงปีไหนเป็นอะไรแต่ว่าเราหยิบยกมา ถือว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องสุขภาพนะครับ
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยพอพูดถึงว่า ระบบสาธารณสุขเราเนี่ยมีอสมอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อืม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 
ก่อนหน้านี้เรามียุวอสมก็คือนักเรียนเอ่ยเยาวชนวัยรุ่นเอ่ยเนี่ยเริ่มมีโครงการที่จะไปเข้าถึงให้เขาเป็นเหมือนตัวแทนทางสุขภาพ
ครับ
เพราะหลายเรื่องครับเวลาเราจะคุยเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องอะไรเนี่ยมันกลายเป็นกลุ่มที่เสี่ยงนี่คือกลุ่มเยาวชนบางทีจะให้อสมคุณลุงคุณป้าในหมู่บ้านอ้าวมันก็หนึ่งอยู่คนละที่เนาะเด็กๆไปรวมกันก็อยู่ที่โรงเรียนเงี้ย
จะให้เขาไป เขาจะให้เขาเดินไปบอกไปเตือนก็ไม่ได้นะเพราะเขาก็ไม่รู้
ก็ไม่ได้ก็ใช่ใช่แต่ถ้าเพื่อนคุยกันเองเขารู้
อ๋อเออเออจริงจริง
กันนี่อะไรเอามาคุยมาแชร์กันนะแต่คราวนี้ตัว
ครับ
S มาจากอะไรนะครับ
ครับ
จริงๆตัว S มาจากคำว่า health ภาษาอังกฤษนะครับ
สุขภาพเนี่ยนะ
HEALTH แปลว่าสุขภาพ
อ่า
แต่คราวนี้ถามว่า เมื่ออยากให้คนที่มันเป็น ที่จะให้มาเป็น generation ที่สนใจสุขภาพเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยเนี่ยก็มี3หน้าที่หรือว่า3ส่วนนะครับ
ครับ
3S ว่างั้นเถอะอันที่ 1คือ
อืม
health communicator communicator คือผู้สื่อสาร
ครับ
ถ้าเรื่องของการสื่อสารเนี่ยเยาวชนเขาคุยกันเขาอาจจะ สื่อเข้าไปในโซเชียลมีเดียใน X ในสื่อInstagram หรืออะไรที่เขาสนใจ
อืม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 
ก็มันก็จะตรงช่องทางกว่าเนาะ
ครับ
แล้วก็อันที่2คือ Health Creator สร้างสรรค์เนื้อหาด้านสุขภาพ
อ่า
หรือแม้แต่สร้างสุขภาพของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับและอันที่3คือ
ครับ
Health Influencer Influ อันนี้คนก็จะคุ้นคำนี้นะครับ ก็ จะมีอิทธิพลต่อคนอื่นได้ด้วยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาสนใจบางทีก็อาจจะสนใจเรื่องน้ำหนักรักษาน้ำหนักไม่ให้เกินนะอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้วิธีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็วัยรุ่นเยาวชนเขาก็จะให้ความสนใจเพื่อนกลุ่มเขาก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
อืม
Gen S แต่ไม่ต้องมาสนใจนะครับว่ามัน
อายุเท่าไหร่
อ๋อเลยมาถึง Z เสร็จแล้วก็เลยมา Alpha แทนตัว A นะ
เออเออ
A <laughs> B C เอ๊ะมันจะถึงตัว S แต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> มันก็กระโดดนิดนึงนะถ้าไล่ตามอักษรครับผม่
เออเออเออ แต ของเราเนี่ยที่เราส่งเสริมให้เป็น Gen H เนี่ยนะไอ้ Generation Health เนี่ยนะผมจะเรียกอย่างนี้ก็ได้
ครับ
มันเราต้องให้ข้อมูลเขาหมดไหมหรือยังไงหรือว่าเอาเฉพาะเรื่องที่เขาสนใจเพราะว่าดูเนี่ยที่อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยอ้าวทั้งเป็นทั้ง communicator นะทั้งเรื่องของ creator ทั้งของไอ้ influencer เนี่ยอันนี้คือเป็นนักสื่อสารทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่
อ่า
คือถูกต้องครับเป็นเกี่ยวข้องกับการสื่อสารแล้วก็ถามว่าเนื้อหามีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยมันมีเรื่องหลักๆที่ในกลุ่มอายุของเขาด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะพูดถึงเรื่องของพอทางด้านการตลาดด้านธุรกิจเนี่ยบางธุรกิจเนี่ยเขา อาจจะอยากได้ผลกำไรแต่ว่าเขาไม่สนใจสุขภาพตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยอาจจะอันตรายเลยอย่างเช่นพวกบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมาอยู่ในออนไลน์มาอยู่ใน ช่องทางที่แบบโฆษณาเด็กๆดูละครดูโซเชียลมีเดียอยู่ดีๆมีตึ้งขึ้นมาอะไรแบบนี้นะ
ครับ
มันก็มีได้เรื่องพวกนี้ก็คือปัจจัยเสี่ยงที่เกิดกับเขาเหล่านี้นะครับเรื่อง บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่แล้วยังมีเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะ
อืม
นักเรียนนี่เป็นกลุ่มที่ พ่อแม่ไม่ได้มีรถยนต์ให้ขับให้อะไรแต่มีบางคนที่สามารถที่จะ ขับมอเตอร์ไซค์ได้แต่ก็ไม่สวมหมวกกันน็อกอะไรแบบนี้นะครับก็ต้อง
อืม
หนึ่งต้องทำถูกต้องตามกฎหมายเนาะต้องมีใบขับขี่มีอะไรอันที่สองนี่เรื่องหมวกกันน็อกเนี่ยจะใกล้จะไกลก็ต้องใส่อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเรื่องที่จะintroduce หรือว่าแนะนำเข้าไปให้เขาใช้แต่อันอื่นที่สำคัญมากอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับ ถ้าเขาดูแลตัวเองแต่ตอนนี้เมื่ออายุมากขึ้นก็จะปลอดภัยด้วยอย่างเช่นเรื่องของโรคเบาหวานความดันอะไรพวกนี้อ๋ออีกอันหนึ่งที่ข้ามไปคือโรคทางเพศสัมพันธ์
ครับ
เพราะว่าประเดี๋ยวเขาก็จะเข้าสู่วัยที่กำลังจะเป็นผู้ใหญ่นะครับซึ่งก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจาก บางทีก็คือโรคทางเพศสัมพันธ์นะครับที่มีการติดเชื้อหรือว่ามีการท้องไม่พร้อมอะไรพวกนี้มันก็จะถูกพูดนะครับอย่างเช่นในโรงเรียนเรามีอบรมแล้วก็มีออนไลน์ให้นะ
อืม
แล้วก็จะมีการเก็บประวัติด้วยนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมีสถาบันเอกชนหลายที่ครับที่พอใครที่ เข้าร่วมเรียนรู้เรื่องพวกนี้มันจะได้เป็นหน่วยกิตหรือว่าได้สิทธิ์ได้คะแนนเพิ่มในการคัดเลือกที่จะเข้าเรียนก็มีครับ
อืมแล้วอย่างนี้เราทำยังไงเราต้องไปคุยกับโรงเรียนอย่างที่คุณหมอบอกหรือว่า ทางสสสจะต้องไปอบรมชาวบ้านอบรมนักเรียนนักศึกษาอะไรพวกอย่างนี้มันเราวิธีการปฏิบัติที่จะได้ไอ GEN-H ขึ้นมานี่เราทำยังไง
ครับอันนี้เราทำร่วมกับหลายส่วนนะครับ ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพโดยปกติเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
ดูแลเรื่องอสมก็จะมี กองที่เกี่ยวกับด้านสุขศึกษาปกติสุขศึกษานี่เราจะเห็นแบบพวกสื่อโปสเตอร์ในอดีตนะตอนนี้ก็จะมีเว็บไซต์มีอินโฟกราฟิกอะไรพวกนี้เขาก็จะมาร่วมมือกันครับกับคุณครูที่โรงเรียนก็อาจจะมีเชิญร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็พอเขาเห็นช่องทางแล้วนะครับมันก็จะมีการลงทะเบียนการเข้าไปดูออนไลน์ในเว็บไซต์นะครับแล้วก็มีข้อมูลทะเบียนต่างๆซึ่งพวกนี้เนี่ย
ครับ
ในส่วนที่ถ้าเข้าไปคลิกดูเว็บไซต์หรือว่าสอบถามนะครับ อย่างสถาบันยุวทัศน์นะครับก็เป็นหน่วยงานที่เป็นภาคีกับสสสทำเรื่องนี้สอบถามเข้าไปก็สามารถจะ
ครับ
สมัครร่วมเข้าไปได้เสมอครับเพราะว่าเรารับได้ไม่อั้นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมีมากกว่า
อา
20,000 คนแล้วครับคือที่ active อยู่ในระบบครับ
อื มเรามีค่าตอบแทนไหมหรือว่าทำเป็นจิตอาสาคือน้องๆจะไปทำแต่เราให้คล้ายๆเป็นให้เขาเป็นข้อมูลไปแล้วน้องไป adapt เองไปมีความคิดสร้างสรรค์เองไปออกแบบรูปแบบของการนำเสนอเองอะไรยังไงไหมหรือว่ามันจะมีการประกวดคือบางทีเนี่ยผมกำลังนึกภาพอย่างนี้ครับว่าถ้ามันไม่มีอะไรจูงใจเลยไม่รู้จะทำไปทำไมอะเราพูดแบบตรงๆนะถูกไหมฮะคุณหมอ
ครับ ฮะ ฮะ จริงจริงจริงครับคือในเบื้องต้นหลายๆอันเนี่ยการจะสั่งสมความรู้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนส่วนที่เป็นจิตอาสาเป็นทำด้วยตัวเองเนาะแต่ว่ามันจะมีโอกาสเป็นครั้งเป็นคราวเป็นช่วงที่อย่างเช่นว่า
อ่า
บางทีก็จะพอเห็นความสนใจเข้มข้นหรืออะไรเนี่ยนะครับอาจจะมีประกาศรับมีอาจจะมีงบประมาณให้ไปทำกิจกรรมในโรงเรียนนะครับ
อ่า
แต่ว่าในเบื้องต้นนี่เราก็ไม่ได้กำหนดไว้บอกโอ้ปีละเท่าไหร่เท่าไหร่หรืออะไรยังไงมันก็คอยมาติดตามในระบบแล้วก็จะมีการประกาศรับสมัครบางครั้งก็จะมีเรื่องของการมอบรางวัลการประกวดขึ้นมาเป็นครั้งคราวครับผมเพราะฉะนั้นมีสองส่วนนะ
ครับ ครับ อ่า
ทั้งส่วนที่จะเกิดความรู้กับตัวเองเป็นประโยชน์ตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะจิตอาสาถ้าเป็นกิจกรรมเนี่ย หลายอันเราก็จะมีงบประมาณสนับสนุนครับ
อืมเรามีกลุ่มเป้าหมายไหมหรือว่าทุกคนสามารถเข้าไปอยู่ใน GEN-H ได้หมดอย่างผมเนี้ยจะ50อยู่แล้วคุณหมอโอ้อาจจะแบบแหมโอ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง NCD ซะหน่อยอย่างเงี้ยอาจจะอย่างเงี้ยได้ไหม
มีเสียงสั่นนะก็เรียกว่าจริงจริงๆก็อาจจะเน้นที่กลุ่มเยาวชนเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มอายุอื่นๆที่สนใจเนี่ยผมว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของการที่เข้าไปดูความรู้และเสร็จแล้วมาดูว่าช่องทางอันอื่นๆที่จะมาสนใจในงานสร้างเสริมสุขภาพนี่ก็ยังมีให้สามารถที่จะร่วมโดยกลไกอย่างอื่นได้อยู่เหมือนกันครับแต่ยังไงก็ตามครับอย่างที่บอกครับ
ครับ อืม
หลายเรื่องเนี่ยมันเป็นปัจจัยเดียวกันเนาะอย่างดังเราบอกว่าคนที่อายุ40-50เนี่ยโอ้เบาหวานความดันมาเยอะเลยแต่จริงๆเรื่องพวกนี้มันจุดร่วมของการมาเนี่ยมันมักเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักเกินความอ้วน
อืม
ไอ้คนที่เป็นวัยรุ่นอ้วนมันก็มักจะ หมายความว่าขออภัยครับคือหมายว่าก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่อ้วน
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันมาจากลักษณะความคุ้นชินว่าจะกินบ่อยแค่ไหนกินอาหารประเภทไหนนะครับก็
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายอันเราตั้งต้นดูแลให้ถูกต้องแต่ต้นให้ดีแต่ต้นเนี่ยมันก็ลดความเสี่ยงครับผม
อืม
เรียกว่ากลุ่มอายุอื่นก็มีช่องทางอื่นๆเพิ่มเติมครับอาจจะ ยังไม่ได้เข้าไปที่ GEN-H ซึ่งส่วนนั้นเนี่ยมักจะเป็นเยาวชนแล้วก็ในสถาบันการศึกษาก็จะเป็นช่องทางหลักที่เชื่อมต่อตรงนี้อยู่ครับ
อ่าตอนเห็นว่ามี นำร่องแล้วใช่ไหมสี่จังหวัดใช่ไหมมีอุบลมี นครนะมีระยองแล้วก็ที่นนทบุรีเป็นยังไงบ้างครับผลตอบแทนไอ้ผลตอบรับหรือว่าน้องๆที่คุณหมอบอกเนี่ยหรือว่าอาจจะอยู่ในกลุ่ม20,000คนนี่แหละที่เขา active อยู่
ครับ จริงๆผลตอบรับดีมากนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่พอเราเข้าไปแบบนั้นนะครับ อย่างพ่อเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนี่เนี่ยนะครับโอ้ท่านเหมือนคนมาทอล์กโชว์เลยนะครับมากล่าวเปิดงานเนี่ย
อ๋อเหรอโอ
<laughs>
้
คือทางทีมงานเตรียมร่างคำกล่าวท่านสวัสดีนิดหน่อยแล้วขอมายืนอ๋อนึกว่า น้องๆโน้ตอุดมนะ
<laughs>
คือปรากฏว่าเยาวชนให้ความสนใจมากนะครับท่านถามคำถามง่ายๆนะอย่างเช่นว่า ในเนี้ยมีใครเคยสูบบ้างเนี่ยผมเคยสูบนะก็คือตัวท่านเองเนี่ยบอกว่าเยาวชนเนี่ยตอนวัยรุ่นก็อยากรู้อยากลองกันทั้งนั้นแหละ
อืม
กลายเป็นรู้สึกว่าสนิทสนมไม่เหมือนกับอ๋อผู้ใหญ่มาทุกคนต้องนั่งเรียบร้อยฟังสักพักเดี๋ยวก็จะจบหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่อันนี้ก็เรียกว่าพอระดับนโยบายนะครับมาขยับด้วยเนี่ยมันก็มีผล อย่างมากนะครับที่ผู้บริหารโรงเรียนครูที่พานักเรียนมาเนี่ยก็มีกำลังใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังไม่ใช่เท่านี้ครับก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ เราไป ร่วมนะครับอย่างในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติเนี่ย ที่มีนโยบายเนี่ยเราก็ไปร่วมกับที่เป็น ทางด้านกระทรวงพม.นะครับกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับเราก็ไป ดูแลในสถานรองรับเด็กซึ่งก็จะมีการทำให้เขาเนี่ยรู้เรื่องสุขภาพเพราะว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยบางทีก็อาจจะขาดโอกาสในเรื่องของการดูแลในครอบครัวอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับแต่ยังไงก็ตามครับทุกคนก็จะได้เข้าถึงไม่ได้มีความเหลื่อมล้ำกันครับ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้แล้วก็เราก็ลงไปในทุกจุดแหละแต่ว่าเรื่องของประเด็นสำคัญที่เราพุ่งเป้าไปตอนเนี้ยที่เป็นเอมเป็นวัตถุประสงค์เราหน่อยก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าถูกไหมฮะเรื่องของอุบัติเหตุทางท้องถนนนะที่น้องๆเขาอาจจะ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งจักรยานอ่ะนะมันอันตรายหมดแหละนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกกลัวผมเสียทรงถูกไหมฮะ
ครับ อ่า อ่าใช่ครับใช่
แล้วบ้านมัน ไม่ได้ไกลมากเวลาขี่กันมันก็แบบไปด้วยกันไปพร้อมกันพอเจอรถใหญ่มันก็จะลำบากแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พอท่านคุณหมอพูดถึงก็คือเรื่องของ
อ่า
การป้องกันการติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ใช่ครับใช่
แล้วยิ่งยุคนี้นี่มันมีปัญหาเยอะนะเห็นนี่บอกว่ามีดาราชายอะไร8โลก8ใบ16ใบเนี่ยนะแล้วก็ไม่
ครับ อ๋อ
ผมอะไรล่ะผมเบอร์หนึ่งของค่ายนะครับไม่สวมได้ไหมเนี่ยไออันนี้เลยนะที่มันเป็นปัญหาใช่ไหมคุณหมอ
โอ้ครับอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยความที่สื่อมัน ไม่เหมือนสมัยเก่านะฮะมันจะมีสื่อหลักออกทางสื่อสิ่งพิมพ์เจ้าใหญ่เจ้าหลัก
อืม
ทุกวันนี้เกิดกลุ่มเล็กๆหรืออะไรเนี่ยนะครับแล้วก็พอเรารู้ตัวอีกทีกลุ่มพวกนั้นมันก็ขยายอยู่ลึกๆซึมลึกอยู่
อืมอืม
ก็บางทีมันก็จะเกิดเป็นค่านิยมที่อาจจะมีความเสี่ยงทางด้านสุขภาพมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆด้านหนึ่งเนี่ยคนก็อาจจะบอกว่าเนื้อตัวร่างกายฉันเป็นสิทธิของฉันแต่ว่าให้ลองนึกถึงว่าถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ย10
อ่า
ปีข้างหน้าสมมุติว่าเป็นน้องอายุ17ตอนเนี้ยตอนอายุ27นี่เราจะเป็นคนที่แข็งแรงแล้วรู้สึกขอบคุณตัวเราของวันนี้เนี่ย ขนาดไหนเนาะถ้าเกิดว่าเราบังเอิญไป เจอเหตุที่ต้อง เจอโรคภัยหรือว่าแม้แต่เรื่องของอย่างตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยมันก็อาจจะกระทบกับ
ครับ อืม
ความสัมพันธ์ในครอบครัวกระทบกับการดำรงชีวิตอาจจะทางเดินจะไปยังไงอะไร ทั้งหลายแหล่นี้มันเรื่องของความรับผิดชอบที่มันเยอะมากถ้าเกิดว่าตอนที่มันเป็นจุดวิกฤตที่ตัดสินใจพลาดไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้องแก้ปัญหาอะไรแต่ยังไงก็ตามครับระบบที่ดีเนี่ย ต่อให้ว่ามีการพลาดพลั้งไปเนี่ยนะครับจะมีวิธีไหนที่จะดูแลแต่ชีวิตมันไม่ง่ายเหมือนเดิมเหมือนกับคนที่เขาอาจจะไม่ต้องเจอเหตุแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนก็จะดีกว่าแล้วก็มองนึกถึงว่า
อืม
เราตัวเราในอีก10 ปีข้างหน้าควรจะรู้สึกขอบคุณตัวเองถ้าเราเลือกอะไรในวันนี้เมื่อไหร่ที่เราจะอาจจะเสี่ยงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจหรือว่าน้องๆหรือว่าคุณครูที่เขาฟังอยู่นะก็อาจจะเข้าไปแวะที่สสสก่อนก็ได้นะหรือว่าไปที่อะไรนะ
ได้เลยครับ
กอง
สถาบันยุวทัศน์หรือว่าครับผม
ยุ อ่า
สถาบันยุวทัศน์ครับผมก็ค้นในเว็บไซต์ก็ได้ครับเขาจะมีทั้งโซเชียลมีเดียในกลุ่มที่โซเชียลมีเดียที่มีคนสนใจมากอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวสุขภาพทางเพศซึ่งก็จะมีเพศสภาพที่หลากหลายกันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แต่เรื่องพวกนี้เป็นความสนใจก็เหมือนทุกยุคทุกสมัยครับเวลามีตอบปัญหาสุขภาพทางเพศทาง นิตยสารรายสัปดาห์รายเดือนหรืออะไรเนี่ยโอ้โดยมากจะได้รับความนิยมสูงว่าเป็นคำถามที่ <laughs> หาคนตอบแบบ ยากใช่ไหมครับถามในครอบครัวก็รู้สึกมีความอึดอัดจะตอบยังไงดีนะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำหลายเรื่องก็เรียกว่ามีช่องทางครับจะค้นดูใน
ใช่ๆ อา อา
Google แล้วมันก็จะลิงก์ไปนะครับก็
ครับ
สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับ
ครับยินดีครับคุณณัฐพงศ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ